ยาชุดนี้เขาว่าแก้อะไรนะ
ไมเกรน
ยาชุดนี้คือยาแก้ไมเกรนไปซื้อชุดนี้มากี่บาท
ไม่ทราบซื้อมาทีละ100 บาท
100 บาทได้กี่ชุดอะ
ไม่เคยนับ
แต่ได้อย่างนี้มาเยอะๆเลยเป็นแพ็คๆมาใช่ไหมอ่ะอันนี้คือยาชุดซึ่ง เดี๋ยวหมอจะอธิบายให้ฟังมันคืออะไรบ้างนะเท่าที่หมอดูออกนะ ชุดนี้เขาให้มา4ตัวเวลาปวดไมเกรนไปซื้อมากินหายไหม
พอเริ่มมึนปุ๊บก็กินเลยอะ
หายไหม
ก็ง่วงนอน
ก็ง่วงแล้วสรุปว่าดีไหมล่ะ
ก็ไม่คลื่นไส้อาเจียน
ก็หายคลื่นไส้อาเจียนแต่แล้วปวดหัวเบาไหม
เบา
เบา กินบ่อยขนาดไหน
ตั้งแต่เริ่มเป็นก็ ประมาณ30 ปี
30 ปีโอ้โหโอเค อ่ะเดี๋ยววันนี้จะได้รู้เลยนะว่ายาชุดนี้คืออะไรบ้างนะมีอยู่4เม็ดนะ อีเม็ดขาวนี่หมอขออนุญาตหยิบออกมาดูนะโชว์คนหน่อย
ได้
ตัวเนี้ย คือไอบูโปรเฟน มันเป็นยาแก้ปวดกลุ่ม NSAID กินแก้ปวดหัวดีแต่ปัญหาคือกินเข้าไปแล้วระคายกระเพาะและโรคไต กินเรื้อรังกินไปทุกวันไม่ได้ถ้ากินทุกวันเนี่ยแย่เลยนะ400 มิลลิกรัมนะตัวนี้ตัวที่1ตัวที่2อุ๊ยล่วงไปไหนเม็ดนึง ล่วงไปเลยเม็ดนึงอ่ะเอาอยู่นี่ อีตัวนี้ชื่อฟูนาริซีน นะเป็นยา ขยายเส้นเลือดสมองคือมันจะขยายเส้นเลือดนิดๆมาคนที่เวียนหัวมึนงงพอกินไปจะสบายขึ้นแล้วก็ง่วงด้วยหลับสบาย นะครับอันเนี้ยกินทุกวันก็ ไม่ค่อยอันตรายแต่ถ้ากินเยอะๆเลยเรื่อยๆไปเลยเนี่ยมีผลว่าอาจจะมีการสั่นในตอนอายุมากได้ เพราะนั้นไม่ควรกินเรื่อยๆนะกินตามอาการนะ อ่ะตัวที่3ตัวนี้เนี่ย คือมันไม่มีอะไรเลยแต่คิดว่าเป็นดามามีน ดามามีนคือยาแก้เวียนหัวเป็นยาแก้เมารถอ่ะ ที่คนกินโดยทั่วๆไปอ่ะกินก่อนขึ้นรถแก้เมารถเมาเรือคิดว่าใช่นะเดี๋ยวนี้ชื่อดามามีนนะ สุดท้ายตัวหนึ่งตัวนี้ ตัวเม็ดเขียวๆฟ้าๆเนี่ยตัวเนี้ย น่าจะคือยา นอนหลับ คือลอราซีแพม <laughs> เพราะนั้นพอกิน4เม็ดนี้เนี่ย มันเหมือนครอบจักรวาลไง แก้ปวดแก้เวียน ง่วงแล้วก็หลับ เพราะนั้นอาการต่างๆก็ดีขึ้น สรุปก็คือถ้าไอยาเม็ดเขียวเนี่ยถ้ากินไปเรื่อยๆก็ติดยา เนาะเพราะฉะนั้นนี่คือยาชุด
เคยลองกิน ยาอื่นแล้วมันไม่รู้สึกอะไรก็เลยต้องกินยานี้
โอเคเดี๋ยวหมอแก้ให้ <laughs>